สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนู เนื้อแดดเดียวทอดนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ไม้ละ 20 บาทนะครับ ก็ซื้อประมาณ 5 ไม้นะครับ ไว้ทานนะครับ แล้วก็ ไก่ย่างนะครับ ไม้ละ 10 บาท ซื้อมา 2 ไม้นะครับ แล้วก็ต้มยำเครื่องในไก่นะครับ แล้วก็เป็นต้มยำเครื่องในไก่บ้านนะครับ สีสันน่าทานนะครับ ทีนี้เราก็ลองชิมนะครับ ก็เป็นพวกไส้ใหญ่นะครับของไก่นะครับ เส้นคอนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวกรังไข่นะครับ รสชาติอร่อยอยู่นะครับ รสชาติเด็ดมาก ซดน้ำร้อนๆโล่งคอนะครับ แล้วก็มีไข่มาด้วยนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เด็ดสะใจนะครับ แล้วก็แก้เผ็ดด้วยไก่ย่างนะครับ ก็สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็เมนูเด็ดนะครับ เป็นเนื้อแดดเดียวทอดนะครับ สีสันน่าทานนะครับ ทอดใหม่ๆ หอมๆนะครับ เราก็ทานชิ้นแรกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยชิ้นที่ 2 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชิ้นที่ 3 นะครับ ติดมันนิดๆนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ